ก่อนที่จะจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุอ่ะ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 อย่าลืมมาดูเยอะๆนะครับ ไปรับชมกันได้เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผีทีวีกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็จะพาไปดูรายการ ซี ซี Gamer รายการที่สองของผมนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะพาไปดูแจกรหัสกันเลยนะครับ เข้ามาที่เขียนว่าเกมสงครามปืนออนไลน์เขียนลบนี้ทิ้งก่อน แจกอะไรนะ แจก รหัส ใช่บอกว่ามันเกมสงคราม เกมสงคราม เดี๋ยวท่านผู้ชมจำไม่ได้วะ เกม ลบนี้ทิ้งนะครับเหลือแค่สงครามปืนออนไลน์พอนะครับ กดค้นหาแม่งเลยครับ นะครับแล้วก็ค้นหาเลยนะครับ แล้วว่า แต่ว่า เออ เล่นเกม เล่นเกมสงครามปืนออนไลน์ สงครามปืน ออนไลน์ โอเคนะครับ ทุกคน เนี้ย ใช่ปะวะ หาไม่เจอท่านผู้ชม แจก ออนไลน์ นี่ครับนี่ครับพอเขียนว่าแจกรหัสเกมสงครามปืนออนไลน์นะครับแล้วก็อันนี้เลยนะครับ ซี ซี Gamer ครับ ซี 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 เอ เอ็ม อี เอ็ม อี อาร์ นะครับนี่ครับรายการนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับอืม
เราไม่ได้หรอกการที่เราปล้นมันถูกกฎหมายถ้าว่ากันตามเราเป็นเจ้าของทรัพย์สินแล้ว เดี๋ยวคืนของมาเถอะนะ
โอเคนะครับก็มาดูอ่าคลิปนี้เยอะนะครับนี่ครับคนดูขอให้ถึงห้าร้อยคนนะครับผมก็จะแจกอีกรหัสหนึ่งครับรหัสโหดเลยครับเอ่อรหัสอ่า
โอเค
เลเวลอ่าสองร้อยนะครับเอ้ยใช่ ผมไม่โกงรหัสนะครับผมเลยเอ่อแฮกมานะครับ แฮกปืนทุกปืนเลยนะอีกรหัสนึงครับใครที่อยากได้ก็มาเล่นเลยนะครับรหัสในของผมนี่แหละครับ ต้องมาดูคลิปนี้เยอะครับแล้วมากดไลค์ตรงนี้เยอะๆนะครับแล้วกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามเลยนะครับคลิปนี้ครับ ถ้าถ้ากดตามครบอ่ายี่ยี่สิบคนเหลือสิบห้าคนนี่แหละครับ ผมก็จะแจกด้วยนะครับอ่าแจกมันจะมีสองสองรหัสนะครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวคุยให้ห้อง เดี๋ยวมากิน โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว
โอเคนะครับงั้นก็มารีวิวแค่นี้สำหรับวันนี้
อย่าลืมกด รหัสไป
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เออ
สวัสดีครับ